ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่กำลังไปออสโลคือ ดูดิหิมะเริ่มละลายหมดแล้ว แล้วก็บรรยากาศดีมากขึ้นเรื่อยๆ โอเค โอเค ก็คือตอนนี้ถึงสนามบินสต็อกโฮล์มแล้วเช้ามาก แล้วก็ คือความจริงอะไอ ตั๋วรถไฟอะที่บอกว่าเป็นเข้าเมืองอะ อันเนี้ยมันมีราคานักเรียน ไม่ใช่ราคานักเรียนหรอกแบบราคาแบบ ผู้เยาว์แปดถึงยี่สิบห้า แล้วขาไปอะไม่รู้เพราะว่าแบบรีบกดไงก็เลยกดแบบเป็น adult มา แต่ความจริงอะมันคือมีราคาเด็กก็คือแค่ร้อยหกสิบ ราคาปกติอะสามร้อยสามสิบก็คือแบบครึ่งครึ่งเลย เออ ก็แนะนำว่าอย่าลืมกด แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะมา สั่งเบเกิลมากินเสร็จแล้วก็รอขึ้นเครื่อง โอเค เจอกันที่ออสโล หิมะกำลังละลายละ ก็คือตอนนี้อยู่บนรถไฟซื้อตั๋วมาสามร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็นเดินนะ แล้วก็ราคานักเรียน ตอนนี้ก็กำลังลากกระเป๋าไปโรงแรมคือ เหนื่อยมากเพราะว่าเหมือนลงผิดสถานีแล้วก็ จากที่เดินสี่นาทีกลายเป็น สิบห้านาที แล้วทางก็แบบเป็นเนินๆอ่ะ แดดก็ร้อน โอเคไปต่อ อีกห้านาทีถึง โอเคถึงแล้วห้องก็เป็นห้องคนเดียวเข้ามาก็ประมาณนี้ห้องน้ำ ก็เป็นอาบน้ำปกติอะคนเดียว แล้วก็สะอาดนะ เตียงก็เป็นเตียง เล็กๆคนเดียว แค่นี้ ไม่มีอะไร คืนละ สองพันหกได้ ถือว่าแพงอยู่ คือตอนนี้เข้าโรงแรมแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ออกมาจะไปหาอะไรกิน แล้วก็พอถึงโรงแรมอะนึกขึ้นได้ว่าแบบ ลืม ลืมอะแดปเตอร์ไว้ในรถไฟคือชาร์จแบตอยู่ใช่ปะแล้วดึงมาแต่ปลั๊ก ดึงมาแต่ปลั๊กที่เป็น iPhone อะแต่ไม่ได้ดึงอะแดปเตอร์มา แล้วก็คือแบบพอถึงโรงแรมว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ก่อนอย่างแรก เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าว ก็จะไปกินอาหารไทย โอเค เคเคเค ก็คือไปซื้อมาละสองร้อยสองร้อยโคนคือแบบโคตรแพง โคตรแพงแล้วคือแบบ ไออันที่หายอ่ะก็คือซื้อมาจากเกาหลีแค่แบบสามร้อยเองมั้ง อันนี้แบบ หกร้อยกว่าบาท เซ็งอ่ะ ราคาคือไม่ใช่บาทนะ เป็นแบบโครนาสามเท่า แต่อยากกินอ่ะหิวข้าวแบบอยากกินข้าว มาแล้วคือแบบใหญ่มาก ตอนนี้ก็แบบเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงกลางสวนที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าแดดดีมากก็เลยนั่ง ให้แบบอุ่นๆ คือแบบหนาวจนแบบ มือแบบแห้งมากขนาดทาโลชั่นอะยังแสบอยู่เลยอะ อันนี้ก็จะเป็นวิว ตึกอะไรไม่รู้ ข้างหลังจะเป็นสวนเดี๋ยวเดินต่อไปแล้วก็จะเป็น พาเลท เดินมาจากตรงนั้นแล้วก็หุยเป็ดเหรอนกเหรอตัวใหญ่มากเลยอะ มันเดินหนีไปแล้ว แต่ตัวใหญ่มาก เหมือนเจอที่ลิเวอร์พูลเลยตัวนี้ เดินเดินไป ตรงเนี้ยทำให้นึกถึงที่สวีเดนเลย ตรงสต็อกโฮล์มที่เป็นแบบ ชื่อว่าอะไรอะ ชื่อว่า King Garden อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีรูปปั้นอย่างเงี้ย อากาศดีมาก ก็ไม่มีอะไรนะ รูปปั้นเฉยๆ เดินมาจากสวนก็จะแบบเจอรูปปั้นเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม ตรงนั้นเป็น National Theater แล้วก็คือสวนมันเยอะนะ ตรงนั้นก็เป็นสวนอีก คือมันน่าเดินนะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรแบบเป็นพิเศษนอกจากแบบ สวนธรรมชาติ ไม่ได้ธรรมชาติแต่ว่าเป็นแบบสวนให้เดินอะไรอย่างงี้ เดินเล่นอะ ง่ายๆ ตรงนั้นก็เป็นแบบมิวเซียมอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ อุ๊ย แก๊งนกเต็มเลย ใครเอา ใครเอาข้าวโอ๊ตมาให้กินอะ แต่ว่ามันสกปรกนะ เมืองก็แบบ ไม่ค่อยมีอะไรนะจริง หรือว่ายังเดินไม่ถึง เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไร คือเมืองนี้เหมือนแบบวางแผนวางแผนที่หมดแล้วอะแค่เดินตรงมาก็แบบเจอสถานที่สวน museum theater อันนี้ก็เป็นแบบ palace ก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆเจอทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าคนไม่เยอะเลยอะวันจันทร์ ใช่วันนี้วันจันทร์ ก็เลยคนไม่เยอะมั้งไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วข้างหน้า คนไม่มีเลยอะเอาจริง มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ ไม่สวยเลยหน้าหนาวน่าจะมาแบบ spring summer แห้งแล้งไปหมดแต่อากาศดี ตะกี้เข้าไปในห้องสมุดมา ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแบบห้องสมุดแบบห้องสมุดจริงๆ แล้วก็กำลังเดินไปสวนอะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบ ไม่มีอะไรให้ทำเลยดูดิ ไม่มีเลย เมืองนี้ไม่มีอะไรเลย คือสวีเดนแบบ คิดว่าสวีเดนนะเก้าเต็มสิบ สวย แต่อันเนี้ย ไม่มีอะไรให้ดู ไม่มีอะไรให้ทำ แต่ว่ายังจะไม่ตัดสินจะรอดูไปก่อนว่า จะเป็นยังไง คือไม่มีอะไรทำเดินผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เห็นแบบเป็นคาเวียร์ tube คือแบบ น่ากินอ่ะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าแบบซื้อไปมันก็ต้องเสียแน่เลยเพราะมันต้องแช่ตู้เย็น แต่ว่าอยากลองทำไงดี แต่ถ้ากินไม่หมดก็เสียดายไง เออ ก็คือเดินไปไหนก็แบบไม่มีอะไรเลยอะงงมากว่า เมืองนี้เขามากันทำไม ออสโล มากันทำไม มากันทำไม บอกกันหน่อย อาหารก็ไม่มีอะไรอร่อย อันนู่นอันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดู แต่จะว่าไปตึกแถวนี้ก็สวยนะ ดูสิ แต่มันก็คงเหมือนเหมือนกันหมด เขา ปกติของที่นี่จะแปลกตาบ้านเราไง ไม่เคยเห็น คือไม่มีอะไรทำแบบไม่มีอะไรทำจริงๆอะแล้วก็แบบตะกี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เดินวนอยู่ แล้วก็ได้ขนมมา <laughs> คือเห็นคาเวียร์เว้ย เป็นคาเวียร์หลอดๆ น่าจะเป็นคาเวียร์ครีมชีสอะไรอย่างงี้มั้ง เออ แต่ว่ามันกินไม่ได้อะไม่มีไม่รู้จะกินยังไง ก็เลยซื้อขนมอย่างอื่นมาแทนเป็นอันนี้ เดี๋ยวจะไปนั่งกินที่สวน คือแบบปักหมุดอะแล้ว Google Map พามาแบบ ที่ไหนก็ไม่รู้อะ ไม่มีคนเท่าไหร่ แต่ว่ามัน อันนี้แหละมั้ง เออ ถึงละ เดี๋ยวให้ดู ถึงแล้ว แต่ทำไมไม่มีคนเลย ก็ถ้าว่าจะสนุกก็สนุก แต่ว่าจะว่าเบื่อก็เบื่อ เดินไปแบบไม่รู้จุดหมาย ก็รู้จุดหมายแหละ แต่ว่า นี่คือจุดหมายของเรา ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะเดินไปเรื่อยๆ ต้องเดินดูก่อน น่าจะฝั่งนู้น มันน่าจะใหญ่อยู่ เหมือนรูปหัวใจเลยอะ ถ้าไม่บอกนึกว่าเชียงใหม่มีหลุมด้วย ถึงละ ชื่ออะไรสักปาร์คหนึ่งเนี่ยแหละ ก็ดูใหญ่อยู่นะ ยังไง เราอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ you are here ก็ตรงนี้แล้วก็เดินรอบเงี้ยเหรอ แล้วก็ไปออกตรงนั้น อืม โอเค ก็เป็นสวนทำนองนี้ ชิลๆ เดินเล่น คือไม่หนาวมากอะยังไหวอะตอนเนี้ย ก็สวยอยู่นะฝั่งนู้น แต่มันแล้งอะมันเลยไม่สวยอะ ตอนนี้ก็ถึงกลางสวนละ ไม่รู้กลางสวนเปล่า แต่ว่ามั่วซั่วเอาเองว่าเป็นกลางสวน <laughs> เพราะว่ามีอันนี้ ถามว่าคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ก็คงเป็นอาร์ตอะไรอย่างงี้มั้งเออ มองรอบๆก็เป็นแบบ สวนสวนใหญ่ มันต้องสวยมากแน่ๆ ตอน อีกเดือนหนึ่งเหรอ แต่ตอนนี้มันจะแบบแห้งๆแล้งๆ ก็คือ ขยับอีกค่ะละกัน ก็คือ อุ๊ย เปียกเหรอ อุ๊ย ไม่ เย็นเฉยๆก็คือไม่มีอะไรทำเลยเว้ย จะมานั่งกินขนมแล้วกัน ขนมอยู่ไหน อยู่นี่ ซื้อมาประมาณสามสิบห้าบาท นี่ โอ้ ดูไม่น่าอร่อยเลยอะ ดูดิ ก็เหมือนแครกเกอร์ทั่วไปกับครีมชีส เอาจริงก็ไม่มีอะไรก็แบบเป็นสวน แค่นี้แหละ เดี๋ยวกะจะกลับไปโรงแรม ไปนั่งเล่นนอนเล่นเสร็จแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ตกดินที่โอเปร่าเฮาส์ แค่นี้แหละ ออสโล ไม่มีอะไรเลย ดัชชุน มาแต่ไกลเลยน่ารักมาก ดูสิ ดูสิ แม็ก คือเห็นตั้งแต่แบบสต็อกโฮล์มแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้กิน สั่งอันนี้มา มันฝรั่ง มันหวาน sweet potato กับ cheese stick ไม่เห็นยืดเลย เฉยๆ มันหวานน่ากินนะ อืม มันหวานอร่อย มันหวานอร่อย ตอนนี้ก็ออกจากโรงแรมจะมาดูพระอาทิตย์ตก ก็คือคิดว่าน่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวจะให้ดู เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็จะไปตรงยอดนั้นกัน โอ้ยสะอึก <laughs> ดูดิ คือตอนนี้เป็นส่วนที่แบบชอบที่สุดของวันนี้ก็คือ มานั่งดูวิว sunset เฮ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมาก วันนี้วันสุดท้ายในออสโล
เช้าวันใหม่อย่างแรกที่ทำเลยก็คือเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ที่โรงแรมก็คือดีมาก เพราะว่าเป็นเครื่องอัตโนมัติเราก็สามารถเช็คเอาท์ได้เลย
ก็คือกล่องนี้ เสร็จแล้วเช็คเอาท์ง่ายมาก เจ้าเด้อ อันนี้คือ tram แบบดูเก่ามากเลยอะ แล้วก็แบบมันดูเหมือนมันดูเหมือนที่แบบสต็อกโฮล์มใช่ปะแต่จริงๆมันต้องแบบกดปุ่มจากด้านล่าง แล้วตอนมาถึงก็แบบงงว่าเฮ้ยกดตรงไหนกดตรงไหนแต่คือเห็นคนเขากดข้างล่างก็เลยเออ มันอยู่ข้างล่าง มาแวะร้านขนมปัง ไม่รู้ว่ามีอะไรอร่อย เดี๋ยวลอง ก็คือราคาไม่แย่นะ ก็คือซื้อขนมเสร็จแล้ว ได้ pretzel กับอะไรไม่รู้อ่ะเป็นแท่งๆแบบเป็นไส้ไก่ ก็คิดว่าจะเป็น feel แบบพายอะไรอย่างงี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะเดินไปที่ท่าเรือแล้วก็ นั่งกินแถวนั้นแล้วกันแล้วก็รอขึ้นเรือ โอเค คือเมืองแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้ตอนเช้าวันอังคาร ไม่มีแม้กระทั่งคน เดี๋ยวจะเดินไปตรงท่าเรือ แต่อากาศดีมาก หวังว่าจะได้เห็นวิวสวยๆ แต่ว่าหิมะเริ่มละลายหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะแบบเห็นหิมะอยู่ไหมตรงนั้น เออ มีเวลาอยู่นิดหน่อย นั่งรีวิวขนมดีกว่า ที่ได้มาก็คือ pretzel กัดไปละ กัดไปละหนึ่งคำแล้วก็มี มี อันเนี้ยไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ว่าแบบเป็นไส้ไก่ อืม กรอบมาก เหมือนพายไส้ไก่อะไรเงี้ย pretzel รสชาติเหมือนขนมปังปกติทั่วไป อันนี้อร่อยกว่า โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันบนเรือ ก็คือบริษัทที่จองมาคืออันนี้ Oslo Sightseeing George ตื่นเต้นอะวันนี้จะได้เห็นอะไร ก็คิดว่าคุ้มแหละเพราะว่าดีกว่าแบบเดินเล่นในเมืองก็คงไม่ได้เห็นอะไรมาก เรือชื่อเฮเลนา แล้วก็กำลังต่อแถวขึ้นเรือละ
เรือที่จองมาก็คือ จะเป็นราคา สามสิบห้า ปอนด์ จำนวน สอง ชั่วโมง จำได้ว่าตอนนั้นคือชิลมาก นั่งมองนู่นมองนี่ไปคือเพลินมาก
ก็คือตอนนี้อยู่ใน museum คือ National Museum แล้วคือวันนี้ได้ตั๋วฟรี เพราะว่ามันเป็นฟรีได้ฟรีวันนี้กับพรุ่งนี้ แล้วก็จะมาเดินดูแป๊บหนึ่งแล้วก็จะรีบไปกินข้าวแล้วก็ไป เอ่อเอากระเป๋าแล้วก็ไปสนามบินละ อันนี้ก็เป็นข้างหน้าทางเข้า ต้องรีบแล้ว คือตอนนี้จะไปกินข้าวแล้วแบบบ่ายครึ่งละ ต้องไปขึ้นรถไฟถึงที่นั่นบ่ายสามต้องรีบวิ่ง <laughs> โอเคเจอกัน ก็คือมาที่นี่เพราะว่าอยากกินซูชิ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมลองก่อน หวังว่าจะไม่ผิดหวัง กินข้าวเสร็จแล้วอร่อยนะ แต่แบบ ร้อยแปดสิบห้า โคนร้อยร้อยแปดสิบห้าโคนก็แบบหกร้อยกว่าบาท ก็คือไม่รู้ว่าอะไรที่นี่ก็แพงหมดอะขนาดเมื่อวานจะขอซื้อข้าวเปล่า จานละสี่สิบโคนแล้วก็เลยคิดว่า โอเคไม่เอาก็ได้ แล้วคือเมื่อวานอะขอข้าวมาใช่ปะแล้วก็โดนแบบโดนที่โรงแรมอะเอาไปทิ้ง เพราะว่าไม่ได้เขียนเลขห้องไว้ เซ็งมากแบบเหลือแบบครึ่งหนึ่งแบบกินได้อีกมื้อหนึ่งอะแต่ก็เออแบบช่างมันเถอะ เออคิดไปก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเอากระเป๋าที่โรงแรมแล้วก็ไปสนามบินละ ถึงสถานีรถไฟแล้วไปซื้อขนมมากล้วยแอปเปิล ก็คือเป็น self check in แล้วก็จะได้แท็กกระเป๋ากับ boarding pass มา ง่ายมากสะดวกมาก เดี๋ยวใส่แท็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้า gate ละ ก็คือเสร็จแล้วอะแบบติด ยิงบาร์โค้ดแล้วก็ไปละ เสร็จแล้วง่ายมาก คือสิ่งหนึ่งที่งงมากที่ Norway ก็คือทิชชู่ คือเวลาเช็ดมืออะมันต้องแบบดึงอย่างเงี้ยแล้วก็เช็ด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 แล้วก็ทิ้งไว้แบบห้ามดึงให้ขาด แต่มันก็จะวนวนวนแบบเนี้ย แล้วก็งงมากว่าอ้าวแล้วคือมันเป็นอันใหม่หมดเลยเหรอ หรือว่ามันรอแห้ง น่าจะอันใหม่แหละเนาะ เออ น่าสนใจดีแบบแปลก สภาพก็คือเหนื่อยมากเพราะว่าเดินวนสองรอบหา bus ไม่เจอแต่คือจริงๆอะถ้าตะเกียเดินตรงมาอีกหน่อยหนึ่งอะก็คือเจอละแต่ว่านี่แบบ เดินย้อนกลับไปไงก็เลยเชื่อ map ไงแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่เชื่อป้ายแล้วก็เลยแบบเออหาไม่เจอสุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิม ก็คือถ้าออกมาให้ตรงมาตรง Terminal สามแล้วก็มาขึ้น bus เข้าไปในเมือง หรือว่าถ้านั่ง tram ก็ข้ามถนนไป แต่ว่าเนี่ยจะนั่ง bus เพราะว่าถูกกว่าแล้วก็ใกล้โรงแรมกว่า แล้วก็ใช้เวลาเท่ากับนั่ง tram ก็เลยคิดว่า ก็ไม่ได้ต่างกันงั้นก็นั่ง bus ดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็รอ bus อีกสิบนาทีมั้ง แล้วก็ตอนนี้สามทุ่มแล้วถึงเนี้ย ก่อนสองทุ่มแต่ว่าสามทุ่มแล้วยังไม่แบบออกจากสนามบินเลย เฮ้ย วันแรกจะรอดไหมคือแบบ กลัวอิตาลีอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ขึ้นชื่อเรื่องโจรอะแล้วก็แบบคนไม่ได้ nice เหมือนแบบ พวกสวีเดนอะไรเงี้ย เออ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นไง ตอนนี้ตอนนี้อยู่บน bus แล้วก็คือเดินทางคนเดียวก็จะประมาณนี้แบบ งงงๆเออเออ แต่รู้สึกว่าสองคนนั้นเป็นคนไทย <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก โอเค เจอกันที่โรงแรม โฮสเทลไม่ใช่โรงแรม พูดสรุละ <laughs> พักที่ Generator เหมือนเดิม แล้วก็คราวนี้เป็นห้องสี่คน โอเค เจอที่โฮสเทล
คือสภาพลากอีกแล้ว ทุกที่ แล้วคือแบบ ลม สกปรกมากไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่รู้นะแต่สกปรกอะเท่าที่เห็นตอนนี้